เตือนภัยระวังเป็นหนี้ไม่รู้ตัวผู้จัดใน TikTok ให้ทำสิ่งนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity 88 นะครับกูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพ วันนี้มี 8 สายเปย์นะครับที่นักเปย์ต้องรู้นะครับ ฝากไลค์และฝากแชร์เตือนภัยนะครับสำหรับตัวเพื่อนๆเองด้วยนะครับ เปย์แบบที่1นะครับก็คือเปย์นะครับโยนเหรียญ combo เยอะๆเพื่อเปิดค่าการมองเห็นอันนี้ไม่มีอยู่จริงนะครับจัดอันดับเลเวลเพื่อให้มีค่าการมองเห็นก็ไม่มีอยู่จริงนะครับเพิ่มเพื่อนนะครับเพื่อให้ขายของได้นะครับมีเพื่อนเยอะๆก็ไม่มีอยู่จริงนะครับ เพื่อนคุณภาพในช่องผู้จัดก็ไม่มีอยู่จริงนะครับเป็นที่รักของผู้จัดเป็นที่รักของผู้จัดแล้วได้อะไรครับก็ผู้จัดได้เงินจากคุณไงนะครับเป็นที่รักของ AI AI ไม่เคยบอกนะครับว่าคุณเปย์เงินเยอะๆแล้วคุณจะเป็นที่รักของ AI นะครับ เปย์เยอะๆนะครับจะได้มีคนดูในไลฟ์สดนะครับและที่สำคัญคือการเปย์เยอะๆนะครับช่วยจัดอันดับให้กับช่องผู้จัดไม่ได้จัดอันดับให้ช่องของคุณเองเพราะฉะนั้นวันนี้ใครยังเป็นสายเปย์อยู่ระวังเป็นหนี้ไม่รู้ตัวฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะมาต่อกันนะครับทีนี้นะครับ8อันดับสายเปย์ที่ผมพูดถึงมาคือไม่ว่าคุณจะเปย์เรื่องไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ได้ช่วยเรื่องของการเปิดค่าการมองเห็นในระบบของ TikTok พวกนี้เป็นเรื่องของการใช้กิจกรรมเป็นการเล่นกิจกรรมนะครับเพื่อความสนุกสนานเพื่อความเพลิดเพลินเพราะฉะนั้นการที่คุณจะเปย์เหรียญต่างๆเนี่ย ที่ผู้จัดเขาบอกคุณเนี่ยนะครับมันเป็นการหลอกให้คุณเนี่ยนะครับเปย์แต่ว่าคุณไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยคนที่ได้ประโยชน์จริงๆคือผู้จัดนะครับผู้จัดได้ประโยชน์เต็มๆนะครับผู้จัดได้ประโยชน์ทุกอย่างเลยทำไมนะครับเพราะผู้จัดเนี่ยเขาใช้การ motivate ใช้การเชิญชวนคุณให้คุณเปย์เหรียญเยอะๆผู้จัดได้อันดับใช่ไหมครับผู้จัดพอผู้จัดติดอันดับพอผู้จัดติดอันดับประเด็นก็คือพอผู้จัดติดอันดับรายวันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมันทำให้ช่องเขามีค่านิยมเพราะช่องเขามีค่านิยมนะครับมันจะมีคนเข้ามาดูเอง แต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆเนี่ยนะครับไม่สามารถเป็นสายเปย์ได้อย่างนั้นนะครับไม่ได้สายอยากเป็นสายเปย์ได้อย่างห้องผู้จัดเนี่ยนะครับดังๆเนี่ยคุณก็ไม่มีค่านิยมเมื่อไม่มีค่านิยมต่อให้คุณเปย์เยอะๆยังไงก็แล้วแต่ คุณก็ไม่มีค่าการมองเห็นนะครับทำไมคนที่มีค่าการมองเห็นเยอะๆคุณลองไปสังเกตครับมาจากช่องของเขาติดอันดับรายวันของ TikTok นะครับมันมีองค์ประกอบเยอะนะที่หลายๆช่องทำไมเขามีคนดูเยอะนะครับอาจจะติดอันดับสายเปย์อาจจะติดอันดับ ค่านิยมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยคุณลองไปดูสิถ้าคุณไม่มีค่านิยมคุณขึ้นไลฟ์สดจะมีคนดูไหมไม่มีคนดูครับ นะครับเพราะฉะนั้น สายเปย์นะครับระวังเป็นหนี้ไม่รู้ตัวเพราะผู้จัดให้คุณทำ8สิ่งนี้ใครมีนะครับมากกว่านี้หัวข้อเพิ่มมากกว่านี้เม้นไว้เลยใต้คลิปนี้ว่ามีสายเปย์ตัวอื่นอีกไหมเปย์กันเข้ามานะครับระวังเป็นหนี้ไม่รู้ตัวฝากแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเจอกันในคลิปต่อไปนายตุ๊ก Infinity 8 สาระดีมีที่นี่ครับ